อันนี้ภาพถ่ายมาจากบ้านเขาจันแดง เดี๋ยวสิเฮ็ดภาพนิ่งให้เบิ่งนำครับ เป็นภาพสวยงาม นี่ครับ ถ่ายจากเขาจันแดงลงมา นี่สิเป็นเขาเหลื่อม นี่ เที่ยวคลองหาดได้บรรยากาศ สวัสดี เป็นวิวที่งาม อ่างเก็บน้ำบ้านเขาเลื่อมครับ บรรยากาศบ้านผม มีแต่เขาล้อมรอบ มีต้นข้าวโพด เกษตรกรแถวนี้ปลูกข้าวโพด ลำไย เป็นส่วนมาก ครับ วิวอ่างเก็บน้ำบ้านเขาเลื่อม ไปถ่าย ถ่ายแต่พุ้นลงมา วิวงาม เที่ยวได้เด้อครับ บ้านเขาเลื่อม คลองหาด สระแก้ว ขี่รถอ้อมลงมานี่ครับ อ้อมเขา
ฝากติดตามบักหล้าแหน่เด้อครับ